การฝึกใจให้มีความยั่งยืน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การฝึกใจให้มีความยั่งยืน เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงและสงบสุข พระพุทธเจ้าได้สอนไว้เกี่ยวกับทรัพย์ภายใน หรือความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งประกอบด้วยคุณธรรมและคุณลักษณะที่ช่วยเสริมสร้างความยั่งยืนในจิตใจ ทรัพย์ภายในประกอบด้วย ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ และปัญญา การฝึกใจให้มีศรัทธา หมายถึงการเชื่อมั่นในความดีงาม และการทำดี การรักษาศีล ช่วยให้เรามีความตั้งมั่นในจริยธรรม สุตะหรือการฟังธรรม แสดงถึงการเรียนรู้และเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ จาคะคือการเสียสละและการให้ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความเมตตา และสุดท้าย ปัญญา คือการเห็นชัดในความจริงของชีวิต การฝึกใจให้มีความยั่งยืน เริ่มต้นจากการมีสติรู้ตัวในทุกขณะ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่ดี ในการสร้างความสงบและความยั่งยืนในจิตใจ เมื่อเราฝึกใจจนเกิดความยั่งยืน เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นใจ และมีความสุขที่แท้จริงจากภายใน ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นในการฝึกใจ เพื่อสร้างชีวิตที่ยั่งยืน และเต็มไปด้วยความหมายในทุกๆวัน